สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาเช็คเครื่องของ Poco M3 ของคุณเพ็ญนภานะครับ ส่ง Poco M3 มา 2 เครื่องเลย อาการก็คือเปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้านะครับ หลังจากที่ปิดเครื่องมาหรือว่าอัปเดตเครื่อง หรือว่าอยู่ดีๆเนี่ยมันก็ดับไปเลยนะครับ Poco M3 รุ่นนี้เป็นกันเยอะมากนะครับ ตอนนี้เนี่ยทางร้านได้ซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้ง 2 เครื่องเลย ก็สามารถใช้งานทั้ง 2 เครื่องได้แล้วนะครับ เครื่องไม่ดับแล้วก็ชาร์จเข้าด้วยนะครับ แล้วหลังจากนี้เวลาที่ปิดเครื่องหรือว่ารีเซ็ตเครื่องนะครับ มันก็จะเปิดติดนะครับ เครื่องจะไม่ดับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ก่อนที่จะเช็คเครื่องในขั้นตอนต่อไปนะครับ ทั้ง 2 เครื่องเดี๋ยวผมจะ รีสตาร์ททั้ง 2 เครื่องเลยนะครับ ถ้าเครื่องที่มีปัญหาหรือว่าเครื่องที่ยังไม่ได้ซ่อมบอร์ดมาเนี่ย มันจะเปิดไม่ติดนะครับ มันจะดำแล้วก็เงียบไปเลยนะครับ แต่หลังจากที่เราซ่อมบอร์ดเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะสามารถเปิดติดใช้งานได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมขึ้นรูป Poco แล้ว แสดงว่าเครื่องเนี่ยเปิดติดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะเข้าหน้าหลักไหม อาการนี้เป็นกันเยอะนะครับ เป็นกันทุกคนเลย ยังไงก็ต้องซ่อมนะครับ เป็นที่ตัวบอร์ดครับ ต้องซ่อมบอร์ดเท่านั้นครับ ถึงจะสามารถใช้งานได้นะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้เปิดติดแล้วทั้ง 2 เครื่องเลยนะครับ ถ้าใครที่มีอาการเครื่องดับชาร์จไม่เข้าเปิดไม่ติดต้องซ่อมบอร์ดเท่านั้นนะครับ ไม่งั้นเวลาที่เราปิดเครื่อง หรือว่าเวลาที่เครื่องดับไปเนี่ยก็จะไม่ติดเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเช็คเครื่องนี้กันก่อนนะครับ เครื่องแรกนะ ใส่รหัสก่อน โอเคนะครับ เช็คที่การทำงานของเครื่องตัวนี้เนี่ยผมได้ใส่ซิมของทางร้านไปนะครับ เดี๋ยวตอนเช็คเสร็จก็จะเอาออกด้วยนะครับ เรามาเช็คการชาร์จนะครับ ผมชาร์จแบตให้ 100% แล้วแหละนะครับ ก่อนที่จะอัดคลิปวิดีโอแต่เสียบให้ดูอีกทีนึงว่าไฟมันเข้านะครับ ไฟวิ่งอยู่ที่ 140 เลยตรงนี้นะครับ แล้วก็ซิมขึ้นนะครับซิม AIS 4G นะครับเดี๋ยวผมจะลองโทรดูนะครับ
การยกเลิก SMS ดอกจัน
ลำโพงใช้งานได้นะครับ
137 โทรฟรีค่ะ
ลำโพงด้านบน
เลิก SMS โฆษณาทั่วไป กด1ยกเลิก SMS ที่
ใช้ได้นะครับเซนเซอร์ก็ทำงานนะครับ โอเค ปุ่มลดเสียง กดได้นะครับ นี่ลดเสียง เนี่ยครับ ปุ่มเพิ่มเสียง กดได้ครับ ปุ่มล็อกหน้าจอ กดได้นะครับ ผมปลดล็อกก่อน โอเคครับ ต่อไปหน้าจอครับ หน้าจอเนี่ยเพิ่มแสงลดแสงได้นะครับ เห็นไหมครับ ไฟฉายใช้งานได้ครับ Wi-Fi เจอ Wi-Fi นะครับ สามารถใช้งานได้ ต่อไปทดสอบหน้าจอนะครับ พิมพ์ 3 4 5 6 7 8 9 พิมพ์ได้นะครับ สัมผัส นี่นะครับ วนไปทั่วหน้าจอเลย หน้าจอสัมผัสได้นะครับ เดี๋ยวผมถอดสายชาร์จก่อน ต่อไปนะครับ ทดสอบกล้องหน้ากล้องหลัง เครื่องเพิ่งเปิดมามันก็จะช้าๆนิดนึงนะครับ เนี่ยกล้องหลัง ฮัลโหล ทดสอบกล้องหลัง 1 2 3 เช็คไมโครโฟน เช็คลำโพง กล้องหลังใช้งานได้ไหม ฮัลโหล เช็คเช็ค 1 2 3 เช็คเช็ค กล้องหลังเสร็จมากล้องหน้าครับ ฮัลโหล ทดสอบกล้องหน้า 1 2 3 ไมโครโฟนใช้งานได้ไหม ลำโพงใช้งานได้ไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค ฮัลโหล เช็ค ลองมาฟังดูครับ ฮัลโหล ทดสอบกล้องหลัง 1 2 3 เช็คไมโครโฟน เช็คลำโพง กล้องหลังใช้งานได้ไหม โอเค ใช้งานได้ ต่อไปกล้องหน้าครับ ฮัลโหล ทดสอบกล้องหน้า 1 2 3 ไมโครโฟนใช้งานได้ไหม ลำโพงใช้งานได้ไหม ฮัลโหล ฮัลโหล ใช้งานได้นะครับ เครื่องนี้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไว้แต่ผม ปิดเน็ตผมก่อน โอเค จะได้ไม่เด้งนะครับ ต่อไปครับ ทดสอบไมโครโฟนแล้ว ทดสอบกล้องแล้ว ทดสอบผ่านแอปบันทึกเสียงนะครับ ไมโครโฟนอีกตัวหนึ่ง ฮัลโหล ฮัลโหล ทดสอบไมโครโฟนด้านล่างใช้งานได้ไหม ฮัลโหล ฮัลโหล ทดสอบลำโพง ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค ฮัลโหล ฮัลโหล ทดสอบไมโครโฟนด้านล่างใช้งานได้ไหม ฮัลโหล ฮัลโหล ทดสอบลำโพง ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค โอเคครับ เครื่องนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ผมเช็คเสร็จแล้ว แต่ผมจะถอดซิมผมเอาไปใส่อีกเครื่องหนึ่งเช็คต่อเลยนะครับ เครื่องนี้ก็เก็บไว้เลยนะต่ออีกเครื่องหนึ่งครับ เครื่องทุกเครื่องที่ร้านเช็คหมดเลยนะครับ จะได้รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับผมใส่ซิมแป๊บหนึ่งเครื่องนี้กดรหัสแป๊บครับ เสียบสายชาร์จครับ ชาร์จเข้านะครับ เนี่ยครับ ชาร์จไฟเข้านะครับ ผมชาร์จจะเต็มแล้วนะครับ แล้วก็สัญญาณซิมขึ้นนะครับ ผมลองโทรเลย เปิดลำโพงครับ
บริการยกเลิก SMS ดอกจัน
ลำโพงได้ยินนะครับ
137 โทรฟรีค่ะ
นี่ลำโพงด้านบนครับ
ยกเลิก SMS โฆษณาทั่วไป กด 1 ยกเลิก SMS ที่ถูก
เสียงดังนะครับ เซนเซอร์ตัดใช้งานได้นะครับ
ข่าว รวม 2 ยกเลิก
โอเค ต่อไป ปุ่มกด ลดเสียง ใช้งานได้ครับ เพิ่มเสียง ใช้งานได้ครับ ล็อกหน้าจอ เนี่ยครับ ใช้งานได้ครับ ต่อไปครับ หน้าจอ ลดแสงเพิ่มแสง สักครู่ นี่ ลดแสง ตัวนี้ รู้สึกว่าทัชสกรีนหน้าจอจะมีปัญหานะครับ ตอนที่แกะกล่องมาตอนแรกๆก็มีปัญหา โอเค จะสัมผัสยากนิดนึงนะครับ เครื่องนี้ แต่ก็ใช้งานได้ ลองพิมพ์ดูครับ 3 4 5 6 7 8 9 สัมผัสได้นะครับ แล้วก็ตัว หน้าจอ โอเค สัมผัสได้นะครับ นี่ผมเลื่อนไปทั่วหน้าจอเลย นี่ครับ บางทีสัมผัสติดๆขาดอาจจะเป็นที่ฟิล์มนะครับ ฟิล์มค่อนข้างหนานะ ฟิล์ม โอเค แล้วก็ต่อไปครับ ทดสอบกล้อง ฮัลโหล ทดสอบวิดีโอกล้องหลังใช้งานได้ไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็ค เช็ค กล้องหลัง เช็คไมโครโฟน เช็คลำโพง 1 2 3 ฮัลโหล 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 เช็คกล้องหน้า 1 2 3 เช็คกล้องหน้า ฮัลโหล ฮัลโหล เช็ค เช็ค 1 2 3 กล้องหน้า เช็ค เช็ค ฮัลโหล ฮัลโหล 1 2 3 เช็ค เช็ค ฮัลโหลทดสอบวิดีโอกล้องหลังใช้งานได้ไหมฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คกล้องหลังเช็คไมโครโฟนเช็คลำโพง1 2 3ฮัลโหลฮัลโหล ใช้ได้ครับ กล้องหน้า ฮัลโหลเช็คกล้องหน้า1 2 3เช็คกล้องหน้าฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค1 2 3กล้องหน้าเช็คเช็คฮัลโหลฮัลโหล
โอเคใช้ได้ครับ ต่อไปทดสอบผ่าน แอปบันทึกเสียง เช็คไมโครโฟนด้านล่างนะครับ ฮัลโหลทดสอบบันทึกเสียงฮัลโหลฮัลโหลไมโครโฟน1 2 3ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คไมโครโฟน1 2 3เช็คลำโพงฮัลโหลเช็ค
ฮัลโหลทดสอบบันทึกเสียงฮัลโหลฮัลโหลไมโครโฟน1 2 3ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คไมโครโฟน1 2 3เช็คลำโพงฮัลโหลเช็ค
โอเคครับ ใช้งานได้นะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ ตัว Poco M3 ทั้ง 2 เครื่องนะครับ ของคุณเพ็ญนภาเดี๋ยวผมก็จะส่งกลับให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รอรับได้เลยนะ เช็คเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้งานได้ ใครที่สนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ ทุกเครื่องที่ซ่อมผมจะถ่ายคลิปวิดีโอให้ดูแบบนี้ ขอบคุณมากครับ